โครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน แต่กำลังเป็นความจริงครับ ผมก็มั่นใจนะครับว่าเสียงของผมเนี่ยอย่างเช่นพรรคร่วมรัฐบาลของผมเนี่ยนะครับมี 320 เสียง ผมว่าเสียงของผมมั่นคงแล้วเราเองเราก็ทำงานเป็นทีม นะครับผมเชื่อว่าผ่าน
มันก็มีขั้นตอนตามกฎหมายครับที่คนวินิจฉัยสุดท้ายนี่ก็จะต้องมีความเห็นออกมา เราเองก็มีหน้าที่ในมุมของรัฐบาลที่จะนำเสนอในเรื่องของขั้นตอนต่างๆ ให้เป็นไปตามกรอบ นะครับ แล้วก็บอกถึง เหตุผลและความจำเป็นในมุมมองของเรา
แค่1สัปดาห์หลังการเคาะเกณฑ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้านนะครับคนที่ค้านส่วนใหญ่เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องของการกู้มาแจกนี่แหละครับ
ครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนหาเสียง บอกไว้ว่าไม่กู้
ครับ
ใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีสามารถที่จะจัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงของการแถลงนโยบายคุณจุลพันธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วนะครับก็บอกชัดเจนว่าไม่กู้และคำนึงถึงวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด
ครับ ครับ
To be fair รัฐบาลบอกว่าวิธีการนี้ก็เป็นวิธีที่คำนึงถึงวินัยการเงินการคลังนะและการกู้มันก็เป็นแค่การใช้
ครับ
พลิกแพลงไปตามสถานการณ์เพื่อให้เกิดความเหมาะสมที่สุดเท่านั้นแต่คนที่วิจารณ์เขาก็วิจารณ์แล้วไงเพราะว่าทีแรกคุณบอกว่าคุณไม่กู้
มาดูที่เสียงวิจารณ์เลยครับว่ารัฐบาลจะฝ่าเสียงต้านเสียงวิจารณ์การกู้มาแจก
ครับ
ได้จริงหรือไม่วันนี้มีเสียงสะท้อนอันนี้เราโฟกัสเฉพาะในกลุ่มของคนในแวดวงการเมืองนะครับ
ครับ
คนแรกเลยคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณไหมแกนนำของพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆคนนี้เป็นคนที่ติดตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาตั้งแต่แรกมีข้อสังเกตหลายประเด็นด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการกู้มาแจกเนี่ยแหละ ในมุมของคุณสิริกัญญามองว่าเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยมันถูกเบี่ยงเบนในรายละเอียดไปมาก
ครับ
แค่ประเด็นเรื่องของการใช้เงินในโครงการเดิมทีบอกจะใช้งบประมาณแผ่นดินเจียดมาก็พอใช้สุดท้ายมากู้เพื่อทุ่มไปยังกลุ่มเป้าหมายเดิมทีบอกแจกคนอายุ16ปีขึ้นไปแต่ตอนนี้มีหลักมีเกณฑ์คัดกรองคน
ครับ ครับ
อันนี้คือมุมของไหมสิริกัญญา
อีกคนหนึ่งคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณธนาธรเนี่ยคอการเมืองหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงหลังๆเริ่มที่จะสงวนท่าทีไม่ค่อยแสดงความเห็นทางการเมืองมากขึ้นแต่เรื่องเงินดิจิทัลนี่มาครับ
ครับ
คุณธนาธรมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องกู้เงินนะครับเพราะว่างบประจำปีก็เพียงพออยู่แล้ว
ส่วนตัวผมเห็นว่าประเทศไทยวันนี้นะครับไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีนะครับแต่ก็ยังเติบโตอยู่ แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้อง กู้เป็นจำนวนถึง500,000 ล้านอันเนี้ยนะครับก็ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยกับการกู้ครั้งนี้
อย่าบิดประเด็น อย่าเบี่ยงประเด็นไปไกลไปกว่านี้นะคะคำถามที่ดิฉันถามเนี่ยมันสั้น ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะว่าในเมื่อการออกพรบเงินกู้500,000 ล้านในครั้งนี้มันมีท่าว่าจะผิดกฎหมายของมาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินการคลังทางเพื่อไทยทางรัฐบาลทำไมถึงคิดจะเดินหน้าทำต่อ
อีกคนหนึ่งครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงบอกว่าการกู้มาแจกนั้นมันขัดกับที่นายกพูดมาตลอดก็คือนายกบอกว่าจะไม่กู้ตั้งแต่ตอนหาเสียงตอนมาเป็นนายกก่อนที่จะเคาะโครงการนี้
ครับ
แล้วคุณหญิงก็บอกว่าถ้าจะกู้มาแจกแบบนี้ไม่ต้องเป็นนายกก็ได้ใครก็ทำได้
ครับ มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่ความเหมาะสมเรื่องของว่าเอ๊ะนี่มันเหมือนกับที่เคยหาเสียงไว้หรือเปล่า
ครับ
และเรื่องของความสอดคล้องทางกฎหมายนะครับคุณผู้ชมคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คือหนึ่งในคนที่ออกมาพูดถึงแง่มุมทางกฎหมาย
ครับ
คุณจุรินทร์บอกว่า ถ้าหรือจะรู้ว่าเสนอเป็นพระราชกำหนดอาจจะมีปัญหาได้ ก็เลยออกเป็นพระราชบัญญัติ
ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายไม่ใช่เฉพาะคุณจุรินทร์หรอกที่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเร่งด่วนจริงแน่จริงก็ออกเป็นพรก.สิหรือรู้ว่ามีปัญหาก็เลยเลี่ยงเป็นพรบซึ่งในมุมของคุณจุรินทร์ก็มองว่าไม่ได้เร่งด่วนจริงแต่อาจจะเป็นการกู้เงินมาแจกเพื่อสนองนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงไว้หรือไม่มันมีหลายบทที่ส่อเขาว่ามันอาจจะขัดกับกฎหมายนั้นหนึ่งในคนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตก็คือคุณคำนูนสิทธิสมานนะครับที่ตั้งข้อสังเกตว่าการใช้พรบกู้เงิน
ครับ ครับ
500,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้น ส่อขัดพรบวินัยการเงินการคลังหรือไม่
มันมี4เงื่อนไขนะครับที่กำหนดไว้ในมาตรา 53 4เงื่อนไขที่ว่าก็คือมันต้องเป็นเรื่องที่เร่งด่วน คุณคำนูนเขาตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เร่งด่วนหรือเปล่าการแก้วิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้มันเร่งด่วนจริงไหม
ครับ
ถ้าเร่งด่วนทำไมไม่ออกเป็นพระราชกำหนดเพราะมันเร็วกว่ามันต้องเป็นเงินที่มันจำเป็นต้องมีความต่อเนื่องในการจ่าย
ครับ
แต่สวคำนูนบอกว่านโยบายนี้จ่ายโครมเดียวแล้วจบ3คือมันต้องเป็นเรื่องที่เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ
วิกฤตวันนี้คืออะไร
ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยฝั่งรัฐบาลเขาพยายามชี้แจงว่าเศรษฐกิจนี่แหละครับคือวิกฤตอย่างเช่นเขาอาจจะหยิบยกตัวเลข GDP ไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหยิบยกไปมองว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้อีกปี2ปีนี่แย่แน่ๆสวคำนูนบอกว่าข้อที่3เนี่ยเป็นข้อที่ต้องเคารพความคิดเห็นกันมากๆเลยเพราะว่ารัฐบาลมองอย่างหนึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็มองอีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างมุมมองมันถกเถียงกันได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องมาไม่ผ่านเอาข้อที่4เนี่ยแหละ
อาจจะแข่งไม่ได้ ครับ ครับ
คือข้อที่4เขากำหนดว่าคุณจะออกกฎหมายกู้เงินได้ ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันนะ
ครับ
หมายความว่าอะไรคือมันสุดวิสัยทำงบไม่ทันแล้วสวคำนูนถามว่าไม่ทันจริงหรือเปล่า
ครับ
งบยังไม่เข้าสภาเลยครับแล้วปัญหาแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้หลายคนยิ่งมองว่าความพยายามในการผลักดันร่างกฎหมายกู้เงิน 500,000 ล้านบาทมันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งนะครับ
ในเมื่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 เนี่ยยังคาอยู่ในขณะนี้เนี่ย แล้วจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านออกมาในช่วงระยะเวลาคราวเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งออกร่างพระราชบัญญัติเนี่ยมันก็ไม่ได้เสร็จทันทีนะจะช้ากว่างบประมาณอีกสภาผู้แทนราษฎร3วาระวุฒิสภา3วาระในขณะที่ร่างพรบงบประมาณเนี่ยนะครับสภาผู้แทนราษฎร3วาระแต่วุฒิสภาเนี่ย15วันวาระเดียวโดยตรรกะตรงนี้โดยข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่น่าจะเข้าเงื่อนไขตามมาตรา 53 พรบวินัยการเงินการคลัง
จากข้อสังเกตที่ว่าจะมีด่านสำคัญ3ด่านนับจากนี้นะครับโดยเฉพาะขั้นตอนทางกฎหมายก่อนที่จะออกมาเป็นพรบกู้เงิน
ครับ
500,000 ล้านบาทด่านที่1ก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกาด่านที่2สภาผู้แทนราษฎรและด่านสุดท้ายนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญลองไปกันทีละด่านนะครับคุณอุรชัยคณะกรรมการกฤษฎีกาวันนี้จะเป็นด่านแรกครับท่านผู้ชมที่จะให้ความคิดความเห็นฝั่งของนายกน้อยคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชก็มองว่าคณะกรรมการกฤษฎีกานั้น
ครับ อืม
เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล
อืม
แต่คนที่ตัดสินใจว่าจะเดินหน้าร่างพรบกู้เงินหรือไม่คือรัฐบาลดังนั้น คณะกรรมการกฤษฎีกาคือการให้ความเห็นในมุมของรัฐบาลคนตัดสินใจสุดท้ายคือฉันเอง
อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีความเห็นยังไงนะไม่ใช่ผู้อนุมัติใช่ไหม
ครับ
รัฐบาลบอกว่าทำ เดินหน้าผลักดันเอาร่างกฎหมายนี้เข้าสู่ที่ประชุมของสภา
ครับ
มันก็ต้องแบ่งเป็นสภาผู้แทนก่อนรัฐบาลมั่นใจมากว่าด้วยเสียงสสที่มากกว่าแบบท่วมท้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหา
เสียงข้างมากของเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะผ่านในสภาได้
ครับคือมันมากจริงๆอ่ะมันไม่แทบไม่ต้องลุ้นเหมือนรัฐบาล4ปีที่แล้วนะครับที่ช่วงแรกเนี่ยยังปริ่มน้ำอยู่โอเคถ้าผ่านไปได้แล้วก็ต้องไปสู่วุฒิสภา
ครับ ครับ
สมมุติวุฒิสภาผ่านอีกถามว่าแล้วความเคลื่อนไหวนอกสภาล่ะณ นาทีนี้นะครับมีคนไปยื่นร้องเรียนแล้วผมว่า4คำร้องจากนักร้อง2คนทัวร์คอนเสิร์ตกันทั้งอาทิตย์นะฮะ
ยื่นดักไว้
คุณสนธิยาสวัสดี
ครับ
ไปกกต.คุณศรีสุวรรณจรรยาไปหมดเลยครับผู้ตรวจการแผ่นดินกกต.ปปช.นะครับ
ครับ
4คำร้องแล้วนะครับดักไว้ทุกช่องทาง
ดักไว้ตั้งไว้เพราะวันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันออกมาเป็นพรบแล้วผ่านสภาแล้วจริงๆก็สามารถจะยื่นในด่านสุดท้ายซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีคนยื่นอยู่แล้วล่ะเพื่อวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับถ้าไปถึงด่านที่3เนี่ยก็จะมีคำถามมาอีกเพราะเพื่อไทยเองก็เคยมีประสบการณ์ในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ถ้าท่านผู้ชมจำได้ตอนนั้นมีการเสนอเป็นพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทนะครับยุคของคุณยิ่งลักษณ์ยุคของคุณชัชชาติ
ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนั้นยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญตีตกพอไปถามหมอมิ้งหมอมิ้งบอกถ้าไปถึงด่านที่3จริงๆและศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้ไปต่อก็ถือว่าไม่เป็นไร เราทำเต็มที่แล้วเขาเชื่อว่าด่าน1ผ่านแน่ๆด่าน2ผ่านไปได้แน่ๆและด่านที่3ถ้าไม่ผ่าน
ครับ
ก็จะต้องสู้กับกระแสสังคมก็คือคนที่สนับสนุนเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล
ครับ
คุณหมอพรหมินทร์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับไทย PBS เหมือนกันครับถึงความตั้งใจที่จะผลักดันโครงการนี้ครับ
เราได้รับเลือกตั้งมาสิ่งที่สำคัญคือสภา เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของสภาที่ดูในสถานการณ์ขณะนี้ว่ากฎหมายอันนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ กฎหมายใหญ่คือรัฐธรรมนูญเราไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญการผูกพันเกี่ยวกับกฎหมายอื่นต่างๆสภาเป็น คนที่จะวินิจฉัย
มันมีอีกหนึ่งคำถามสำคัญครับที่รัฐบาลจะต้องชี้แจงวันนี้มันกลายเป็นข้อครหาละคือการกู้มาแจกซึ่งหลีกเลี่ยงคำว่ากู้มาแจกเนี่ยคงเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะในข้อเท็จจริงก็คือกู้แล้วเอามาดำเนินโครงการนี้ซึ่งฝั่งของรัฐบาลอย่างหมอมิ้งเองเขาบอกไม่อยากใช้คำว่ากู้มาแจกแต่อยากจะให้ใช้คำว่ากู้มาเพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ นี่เป็นเดิมพันสูงจริงๆของพรรคเพื่อไทยนะครับนี่เป็นนโยบายเรือธงมากๆของเขาที่หาเสียงเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยนะครับคุณเศรษฐาไปยืนบนเวทีเปิดตัวเลข
ครับ
10,000 อยู่ข้างหลังเวทีเนี่ยนับจนถึงนาทีนี้นะครับยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่หมดนี่แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นถ้าปลายทางมันสดใสเหมือนที่รัฐบาลคาดหวังไว้
ครับ
มันก็คงจะต่อยอดไปถึงความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งถัดไปได้ไม่ยากแต่ถ้าปลายทางมันไม่ใช่สายรุ้งแบบที่เขาอยากเห็น
ครับ
ผมถึงบอกว่านี่เป็นเดิมพันที่สูงมากของพรรคเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณอุรชัยครับ
ครับ